ทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ
กับเจ้าค่ะ
แล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะมีแขกรับเชิญ
สามคน
เอ้าไม่สองคนมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือป๋าต๊อบค่ะ
สวัสดีคร
โอัเค
บ
ว้าวทุกคนคะเป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้เรามีบาร์บี้มาเล่นกับเราไม่ใช่เอาเอาบาร์บี้ออกไปก่อนเนาะใครที่ชอบบาร์บี้ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกชิคกี้พายต๊อบแล้วก็เจ้ารู้ด้วยนะคะทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะคะแข่งกันระบายภาพสีสามสี โอเคเอาสีมาเลยค่ะคาเมล่า นี่ค่ะสีของพวกเรานะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเยอะเลยทีเดียวนะอันนี้เยอะแล้วเหรอ
ใครว่าเยอะทิ้งคอมเมนต์บอกด้วยนะ
สีที่บ้านเขาเยอะกว่านี้อีก
ทุกคนคะโดยเราจะเลือกสีสามสีโดยทุกคนจะต้องหลับตาเลือกนะคะได้สีอะไรก็เอาสีนั้นแล้วใครชนะก็จะเป็นผู้ชนะใครแพ้ก็จะเป็นผู้แพ้เรามีการลงโทษนั่นแน่เชียร์ใครก็แฮชแท็กทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแฮชแท็กเจ้าแฮชแท็กชิคกี้พายแฮชแท็กป๋าต๊อบนะคะ โอเคเริ่มเลยค่ะ เริ่มด้วยรูปแรกนะคะนั่นก็คือนี่ค่ะปลาฉลามกับปลานี่
หมก
ไหนปานิโม
ปลานิโมอยู่นี่ไง
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เออโอ้ยใครจะเป็นคนเลือกสีก่อนน่ะ
โอน้อยออกไหม
โอ้
โอน้อย
มาละคือคือมาละคือคือเพียว
เย้
อ้า เจ้าก่อนละค่ะเป่ายิงโอเคเรียงมาก็ได้เนาะจะได้ไม่เสียเวลาโอเคเจ้าหลับตา
แล้วก็เรียงมาเลยสิ
เสียจังไง
เจ้าสีนั้นไม่สวยหรอก โอ้ยเจ้าสีนั้นแหละสีโอ้เจ้าเธอเอาสีใหญ่บ้างสิโอ้ยเจ้านะโอ้เอานั่นแหละอ้าฮ่าฮ่า
อันนั้นแหละอันนั้นแหละอืม ได้บ้าง
สี
อ้า
จะได้สีม่วง สีส้มแล้วก็สีเนื้อ
ชิคกี้พายต่อนะอาจารย์แม่ชิคกี้พายจะได้แต่สีสวยๆสาธุเอานี่แหละสีชิคกี้พายได้สีส้มสีฟ้าและก็สีเขียวตอนนี้ป๋าตานะคะโอ้เธอเอาสีเหรอเอาเอานั่นลูกโอเค
อ่ะโอเคสามอันดำสีม่วงสีส้มนะครับ
three two one go
ก็
โอ้เปียชิคกี้พายอยู่นั่นแหละโอ้ my god เร็วๆโอ้เดี๋ยวชิคกี้พายสวยที่สุดในสามโลก อุ้ยทุกคนเชียร์ชิคกี้พายด้วยนะ โอ้เจ้าเธอช้าๆสิ
นี่ทุกคนถ้าสองคนเสร็จก่อนคนสุดท้ายอ่ะต้องนับเวลาใช่ไหมสามวินาทีแล้วก็ต้องหยุดเนาะ
ใช่ แต่ว่าเจ้าเธอคุยมันก็ได้นะ
ไม่คุยเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จช้า
จะ
เจ้าน่ะอยากชนะเหลือเกิน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหลือสาม
สอง
สองหนึ่งเสร็จพอหยุด
หนึ่ง เอ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ฮ่าฮ่า มาเราได้น้อยอ่ะ
โอ้หมดแล้วเหรอ
เย้ เจ้าได้แล้วโอ้
เจ้าได้เหรอ โอ้โห
my god ไม่เห็นสวยเลยอ่ะ
ของเราสวยกว่าแท้ๆเดี๋ยวสีม่วงเลยดูสิ
ใช่ รอบนี้ชิคกี้พายกับตอบอะได้ zero เจ้าผ่านไปแล้วหนึ่งเจ้าเธอเอาไปเลยฟันเหมือนเธอนั่นแหละ
เอาไปเฉาะเอาไปเฉาะ
โอเค รอบที่สอง
โดเรมอน
โอ้
นี่
เอาสีมันเลยสีให้ป๋าตอบแล้วกันโอเคตอบเลือกเอาหลับตาด้วยสิ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตรงนี้ ได้สีอะไรบ้าง
ได้สีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีเหลือง
สมน้ำหน้าและนี่ก็เป็นคิวของชิคกี้พาย
นั่นแหละ
โอเค
โอ้ยเยอะเกิน
ก็สามสีไงเย้ทำไมชิคกี้พายไม่พ้นสีส้มอ่ะและสีแดงแล้วก็สีเขียวเจ้าหลับตานะอย่าทำฟันเหยินโอเคพอแล้วพอแล้วโอ้โหเจ้ามันเสียเวลานะชิคกี้พายเหนื่อยมากอะทุกคน
เอ๊ะเจ้าได้สีอะไรบ้าง
ว้า วเจ้าได้สีอะไรบ้าง
จะได้สีชมพู สีเขียวแล้วก็สีขาว
ลงมือเลย โอ้โห กลิ่นอะไรอ่ะโคตรเหม็นน่ะ
กินอะไรอ่ะ ชิคกี้พายตดเหรอ
เจ้าโตดแน่เลยโอ้โหโตดยิ่งกว่ากลิ่นปลาร้า โอ้ชิคกี้พายก็เสร็จแล้ว
เขาเสร็จแล้ว
อ้าวชิคกี้พายเสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว
เสร็จแล้ว
สามสอ
สอง
งหนึ่ง
สา
สามมาโหวตคะแนนกันเลยนะคะว่าใครจะได้คะแนนโดเรมอนแทม
ม
โหวตกันเข้ามาเลย
อ้าว
เจ้าอีกแล้วเหรอโอ้
ก็เขาสบายสีสวย
รอบต่อไป round number three รูปอะไรเอ่ย ว้าว
ทุกคน
ว้า
โอ้ยรูป
รู้ไหม
วทุกคนรู้ไหม
นี้ยากมากเลยอ่ะ
รู้จักภาพนี้กันไหม
รู้จักไหม
เอ ลซ่า นะคะเจ้าหญิงเอลซ่ารับ
อ่ะรอบนี้ให้ชิคกี้พายก่อนมา
รอบนี้ชิคกี้พายใช่ไหมหลับตาหลับตา
ชิคกี้พายสีอะไรบ้าง
สีขาว สีเหลืองแล้วก็
สีเทา
สีขาวหลับตาเร็ว
เอานะ หนึ่ง
อย่ามองนะอย่ามองอย่ามองโอ้โอเคโอ้โห
ได้สีแดงสีม่วงและสีเหลือง
เจ้าจับเลย
ก่อนเนาะโอเค
เจ้าได้สีอะไรบ้าง
ได้สีน้ำเงิน สีฟ้าแล้วก็สีเหลือง
ลงมือ เฮ้ยเอาเอลซ่าเหลืองทั้งตัวเลย ว้าวชิคกี้พายเสร็จแล้ว ว้าวเจ้ายังไม่ เสร็จเลยเร็ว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 โอ้ยตามเร็วเร็วสิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วสาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
เสร็จแทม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 นี่ชิคกี้พายเสร็จก่อน
โอ้ได้ด้วยเหรอ
เย้ รอบนี้ป๋าต๊อบก็เอาคะแนนไปเลย
หนึ่งคะแนน
ไปรอบต่อไปเลยเอารอบที่สี่
โอ้
คาเมล่านี่ตัวอะไรนะหนูปุ๊กอะ
อ้าวตัวนี้หนูปุ๊กเหรอ
ทุกคนทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไรทิ้งคอมเมนต์ไปด้วยนะ
เอาสีมันเลยรอบนี้ชิคกี้พายต้องชนะโอเคเจ้าก่อนเจ้าก่อนอย่าเลือกช้านะ
ได้แล้ว
โอเค
ได้สีอะไรบ้าง
เจ้าได้สีอะไรบ้าง
ได้สีเทาสีแดงสีขาวค่ะ
อันนั้นเป็นสีน้ำตาลรอบนี้ก็คิวชิคกี้พาย
เดี๋ยว
โอเค
โอเคได้สีอะไรบ้าง
ว้าวชิคกี้พายได้สีชมพูสีแดงแล้วก็สีเขียวว้าวโอเคตาม
ได้สีฟ้า สีอะไรเนี่ย
เราอยากได้สีน้ำเงินนะแลกกัน
โอ้ดูยังไงเป็นสีแดงอ่ะนี่สีแสด
ปาต๊อบอยากได้สีน้ำเงินนะแลกกันไหม
ไม่ได้
ให้แลกไหมล่ะ
ไม่ได้ชิคกี้พายไม่ยอมหรอก
เขาอยากได้สีน้ำเงินนะ
เราจะลงมือแล้ว
เอาเลยมา ทำไมเจ้าชอบตดจังเลยเนาะ
เมื่อเช้าอ่ะเจ้าอ่ะชอบกินตำลึงไง คนอะไรไม่รู้ชอบกินผักอ่ะเหมือนกระต่ายเลยเนาะชิคกี้พายอ่ะสวยเขาเรียกชิคกี้พายว่าบาร์บี้นะรู้เปล่า
พุดเดิ้ลไม่ใช่หรอ
เออเธอน่ะเหมือนพุดเดิ้ลต่างหาก
ไป
ทุกคนทุกคนตอนนี้เจ้ากับต๊อบอ่ะตั้งใจจังเลยนะเดี๋ยวชิคกี้พายมีวิธีรอบนี้ชิคกี้พายต้องชนะแน่ๆดูชิคกี้พายทำนะ
เอาทุกคนสีหายไปไหนอะ ใครเอาไป ชิคกี้พายเอาสีเราไปเหรอ
ไม่
เราเอาสีเธอบ้างนะนี่นะ
เธออยากแย่งสีฉันสิไม่ได้หรอกใครบอกล่ะ
แล้วสีเราหายไปไหน
มันตกใต้โต๊ะหรือเปล่า
ดูนี่ทุกคนสงสัยนะไอ้แม็กอะแอบกินสีผมไปแน่ดูสิดูสิดูสิเนี่ย
ว่าไอ้ตอนมันดูใต้โต๊ะนั่นแหละ อ้าวสีเธอนี่ใช่ปะ
อ้าวชิคกี้พายเอาไปเหรอ
โอ้ไม่มันกิ้งมาจากด้านโน้นอะใครจะไม่ใครจะไปเอาของเธอ
เอ๊ะทำไมสีตรงนี้มันมีสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมาดูดิทุกคน
นี่เราผสมสี สีเขียวกับสีชมพูน่ะกลายเป็นสีน้ำเงินตา ร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ้าวเหรอ เสร็จแล้ว
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาโอ้โห เรามาโหวตกันเลยนะคะว่าใครระบายสีมิกกี้เมาส์ได้ดีที่สุด ติ๊กตักติ๊กตักเราโอ้ยชี้พายเหรอชี้พายเหรอเย้เจ้าแพ้ Yes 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 เห็นไหมชิคกี้พายบอกแล้วชิคกี้พายอยากใช้ความสามารถล้วนๆใช้ความสามารถล้วนๆ ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน นี่คาเมราบอกว่า รอบนี้เป็นรอบโบนัสเย้ แทมแทมแทมแท
แตมแตมแตม
โอ้
มแทม
แตมแตม
ยสวย
แทม เลือกสีค่ะ
ห้ามดูนะ
โอเคได้เอาหลับตาป่ะ
ห้ามดูนะ หลับตาสิ
ชิคกี้พายได้สีแดงนะคะ สีส้มแล้วก็สีน้ำตาลโอเค
อ่าแล้วก็ตาเจ้า
ตาเจ้าเจ้าอย่าเลือกช้านะหลับตาด้วย
ได้สีน้ำเงินสี
โอเค ได้สีแล้วมั้ง
สีเขียว
สีเขียว
สีเหลืองแล้วก็สีดำ
เย้ โอเค ตอนนี้ค่ะ คิวของต๊อปนะคะ โอเคต๊อปอย่าดูนะ
มา เอาสีอะไรดีนะ
เออได้สีไม่สวยอ่ะ
เอาสีอะไรดีนะ
โอเค
โอ้
ว้าว
ได้สีเหลือง
โอเค
สีชมพูแล้วก็สีเหลือง
yes โอเค ตอนนี้ลงมือเลย โอ้โหชี้พายดีหน่อยนะ ได้สีสวยอ่ะ อุ้ยต๊อบ ชิคกี้พายว่านะ เราสองคนอะร่วมมือกันดีไหม
ได้ได้ได้เราแลกสีกันก็ได้
ใช่ เราสองคนอะแลกสีกันเราจะได้เสมอกันและเจ้าแพ้
เจ๊สองคนนี้แปลกๆเนาะ
อุ้ยทุกคน ตอนนี้นะ ชิคกี้พายอะได้สีของต๊อบหมดแล้ว เดี๋ยวชิคกี้พายเอาสีของชิคกี้พายคืนดีกว่า รอบเนี้ยชิคกี้พายต้องชนะชัวร์ เจ้าเธอพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมชิคกี้พายก็จะเสร็จแล้วนะชิคกี้พายก็จะเสร็จแล้วนะ ว้าวทุกคนชิคกี้พายเสร็จแล้วเจ้าสา
เจ็ ดสาม
มสองหนึ่งเอ้ย
สอง หนึ่ง
แต้ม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 
เต็ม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  เจ้าเย้
เอ๊ะ
วู้
ได้เท่ากันเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมเราได้เท่ากันน่ะ
อุตส่าห์ตั้งใจระบายทำไม
ทำไมได้เท่ากันนะ
ว้า
แพ้อ่ะ
ว เราเป็นผู้ชนะเย้ เจ้าเธอน่ะขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ว้าวทุกคนทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราถึงบทลงโทษคนแพ้นั่นแหละ
ได้คะแนนน้อยใช
คะแนนน้อยตามเราไปทำของกินให้กับคนแพ้
่ เจ้า กว่า
กว่า คนขี้แพ้
คนที่
โอเคไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
อะไร อ่ะ
เขาเปลี่ยนแผนแล้ว
ทำไมอ่ะเปลี่ยนแผนอะไรอ่ะ
ทำไมเปลี่ยนทำไมอะไร
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้เจ้ากินปลาร้าแล้วใช่ไหม
ไม่เขาจะให้คนชนะกิน
ฮะ
ไม่ต้องให้คนชนะกินน่ะ
เฮ้ยทำไมต้องให้คนชนะ
เธอสองคนมาขี้โกงขี้โกง
โกงยังไงอ่ะทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เขาเปลี่ยนสีไงเธอไม่เห็นน่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะก็อยากชนะ
ทำไมเธอบอกเขาทำแบบนี้อ่ะ
ชิคกี้พายกับต๊อบกินของอร่อยก็ได้ไปไปทำสิ
กินก็ได้ไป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 
โอ๊ย
ทุกคนเดี๋ยวเจ้าจะทำมาม่าให้ชิคกี้พายกินนะเดี๋ยวมันจะเป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ใส่เครื่องปรุงเข้าไป ยังไม่พอนะกี้พายกินเผ็ดไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่พริกเข้าไปด้วยหนึ่งช้อน สองช้อน ใส่ไปเลยมันจะได้เค็มๆมันแกล้งเราไอ้สองคนนั้น เสร็จแล้วเรามีกะปิด้วย ไม่ต้องสงสารมันหรอกทีแกล้งเรานะมันยังไม่สงสารเราเลย ใส่อะไรอีกดีอ่ะเพื่อนๆมาดูนี่มาดูที่ นี่มีหมดนี่เลยใส่อะไรอีกดีอ่ะ นี่ใส่น้ำส้มสายชูดีไหมดีเนาะใส่
ดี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 
ใส่อะไรอีกดีทุกคนใส่นี่ไหมใส่นี่ไปด้วยนี่อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมดูสีแล้วเหมือนจะอร่อยเลยสีเหมือนต้มยำเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมนิดนึงก่อนไหม
เฮ้ยเจ้ามาแล้
เจ้ามาแล้วเจ้ามาแล้วกินอะไรนะ
ว อืมชิคกี้
นี่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปเอาตะเกียบให้แป๊บ
เฮ้ยเจ้าชิคกี้พายได้กลิ่นเหมือนมาม่านะชิคกี้พายชอบกินมาม่าว้าว
เปิดสิเปิดสิ
ว้าวสุดยอดมากอุ้ยหอ
หอม
มกินแล้วนะ
กินเลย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 
อุ้ยชิคกี้พายกินคำใหญ่ๆเลยนะแบบนี้ว้าว
อะไรอะชิคกี้พายไม่อร่อยเหรอชิคกี้พาย
โอ้ my god มันร้อนชิคกี้พายลืมเป่าอ่ะ
อ๋อมันร้อนอ๋อ
งั้นงั้นปัดต๊อบกินก่อน
ใช่เดี๋ยวชิคกี้พายให้ป๋าต๊อบกินก่อนเดี๋ยวชิคกี้พายเป่าให้นะเฮ้เจ้าเธอใส่อะไรบ้างอ่ะ
ก็ใส่พริกนิดนึงใส่ผงนิดนึงแค่นั้นเองใส่ผง
โอเค
pepper ด้วยอร่อย
หิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้วอ่ะหิวมากเลย
กินเยอะๆกินเลยกินกิน
ตะกี้รู้สึกเหมือนเจ้าจะหิวอ่ะให้เจ้ากินบ้างดีกว่าเนาะ
ใช่
ให้เจ้ากินบ้างดีกว่า
ให้เจ้ากินเลย ตอนนี้เปลี่ยนแผน
เจ้ามันอร่อยมากเลย
อย่าไม่เอา
เจ้ามาแล้ว
โอเค
โอเคไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ว้าวเราไม่แกล้งดีกว่า
ไอ้บ้าตา
ชิคกี้ พายเรารู้กันหมดแล้วอะว่าเจ้าน่ะต้องแกล้งพวกเรา
ไอ้ปัดต๊อปนะ
เห็นไหมชอบแกล้งคนอื่น
สองคนแกล้งเราก่อนอ่ะ
โอเคเราจะไม่แกล้งเธอแล้วเราไม่อยากจะโดนแบบนี้นะคะขี้โกงมันไม่ดีนะคะ วิดีโอนี้นะคะผลสุดท้ายคนขี้โกงอ่ะก็ต้องโดนลงโทษนะคะไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่น่าทำเลยอ่ะแต่ว่าชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอนี้นะคะแล้วอยากจะให้พวกเราสามคนนะคะทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรในวิดีโอนะก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ชิคกี้พายกับต๊อปแล้วก็เจ้าขอตัวไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะบาย โอเคให้ตามมันกินดีกว่าเจ้าเจ้าเร็วเร็วเร็วตาม
วิ่งหนีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยดูเจ้ามันวิ่งหนีแล้วตอนเธอกินเลยเธอกินเลยเธอน่ะรวมหัวไม่ดีเองอ้า